เราจะมาเล่น Roblox กันอีกแล้วนะ ชื่อน้องขวัญอายุ5 ขวบ คือแบบเรามีหมีมีหมาที่ยายเจ้าให้นะ เราชื่อน้องขวัญ กดติดตามที่การไลค์ด้วยก็แล้วกัน ถ้าเจอช่องอ่ะ แต่เราไม่มีช่องเพราะแบบเราโดนเตะตลอดเลยอ่ะ คุณโดนเตะใน TikTok นะ จะมาเล่นแบบ อะไรก็ได้นะที่เราแบบชอบ เราจะเล่น map เราจะเล่น map นี้กันค่ะทุกคน แบบนี้สนุกมากเลยนะ มีสไลเดอร์ด้วย นี่ อยากมี Robux ใช่ไหมล่ะ ก็ไปเล่นอะไรก็ได้นะที่มันเกี่ยวกับเติม Robux อะพี่เติมโหลดเกมเติม Robux และ กดตรงนี้นะคะทุกคนแล้วก็จะได้มาแล้ว นี่ก็รอให้มันโหลดให้เสร็จก่อนนะคะทุกคน อันนี้คือ นะก็เลยมีการอัปเดตขึ้นมามีแผนที่ ด้านอื่นๆไม่มีใช่ไหม อันนี้เราจะเอาผมออก แล้วใส่ในนี้ นี่ นี่ก็คือโซนผู้ชายนะ อันแบบนี้ไม่มีใช่ไหมแต่แบบนี้มีแล้วมีการอัปเดต เราจะรอให้มันโหลดเสร็จ หรือไม่ต้องรอก็ได้ นี่ซื้อชุดนี้สวยเราจะไปเล่นกันแล้วค่ะทุกคน เราต้องเลือกก่อนนะ เราไม่เลือกเราก็จะคิดไม่ออก ไปเล่นตรงนู้น ไปเล่นตรงนู้นกันดีกว่าค่ะทุกคน ตรงนั้นสนุกน่าจะสนุกนะเนี่ย ตรงนี้ไม่ต้องไปเล่นนะ เพราะว่าอาจจะเป็นน้ำอื่นก็ได้ นี่ตัวพี่นะ ตัวพี่ก็แบบ พี่ใส่ชุดแล้วใช่ไหมว่าแก น่าจะใช่ พี่จะมาเล่นกัน เย่ขึ้นบันไดด้วยนะ เพราะงั้นเราจะขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่ขึ้นบันได พี่กลัวจิ้งจกมากเลยพี่อายุ5 ขวบนะ แต่มีบางอย่างจะมาพูด คือทำไมคนไม่กดติดใจให้คนไม่ดังบ้าง ไม่กดติดใจให้แต่คนดังๆ คนดังๆเขาก็มีหัวใจนะ ทำไมไม่กดแต่ทำไมไม่กดคนดังๆบ้าง คนดังๆเขาก็มีหัวใจ แล้วก็มีใจ กันนะ ไม่กด ถ้าไม่กดอ่ะ ก็ เขาก็จะเสียใจนะ ไปกดเถอะคนที่มีดังๆบ้างอ่ะเขาก็ไปกดโทร คนดังๆเขาก็มีใจกันนะ คนดังๆเขาก็อยากดังกันบ้าง ไปให้เขาดังโทรกดติดใจให้เขา โอ้ ด้วยเถิด เพราะว่านะเขาก็มีใจ ทำไมไม่กด ถ้าเขาบอกไม่กดแล้วก็เขาต้องเสียใจนะเขาจะเสียใจมากๆอันนี้คือพี่จะขึ้นไปเล่นอีกอันนะ พี่จะเล่นอันนี้ วิว ห่วงยางมา นี่ไปเลยนะ ปิ้วนี่ค่ะเราก็ต้องรอให้มันเลื่อนไปถึงตรงยาวๆก่อนนี่มันถึงตรงนี้แล้วนะคะ เฮ้ยทุกคน โอ้ยกระเด็นตกเลยทุกคนสนุกมากเลยค่ะบ๊ายบาย